อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ๊ะจ๋าออกคลิปใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะครับ จะมาทำไข่เจียว
เอ้าถือไข่มา เอ้าแม่เห็นมีราเมงเกาหลีด้วยนี่ ไม่ได้มากินเหรอคะเนี่ยเห็นลวกเส้นมาเลย
หนู ไม่ ไม่ค่ะ วันนี้หนูจะมาไม่ใช่ทำไข่ธรรมดานะคะ วันนี้หนูจะมาทำไข่เจียวราเมงค่ะ
ไข่เจียวราเมง โอ้ย ราเมงรสต้มยำอีกต่างหากนะ จะเอาไปทำไข่เจียวเหรอคะ โอ้โห แล้วน้องจ๊ะจ๋าจะกินได้หรือเปล่าคะเนี่ย
อืม ไม่ รู้เหมือน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหม อืม เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะ วันนี้เราจะทำเมนูไข่เจียวราเมง ต้มยำรสต้มยำรสหมูต้มยำนะคะ เอาล่ะส่วนประกอบของเรามีอะไรบ้างคะ
ไข่
ที่น้องจ๊ะจ๋าถืออยู่ก็คือไข่นะคะเราใช้ไข่อยู่สองฟองแล้วอะไรอีกคะ
แล้ว ไข่ค่ะไข่สองฟอง มาม่าเกาหลีมาม่าราเมง
อันนี้ก็จะเป็นราเมงเกาหลี รสต้มยำค่ะ
แล้วก็เส้นหมี่
แล้วก็เส้นหมี่เส้นอันนี้เส้นราเมงนะคะ คุณแม่
เส้นราเมงเหรอ
ลวกไว้แล้วค่ะ ลองชิมซิเส้นมันอร่อยไหมคะ
ไม่ใช่เส้นหมี่นี่
มันเป็นยังไงบ้างเส้นมัน นุ่มไหม นุ่มนะ เส้นมันจะนุ่มมาก
ราเมงหรือว่าอันนี้มันเป็น
อันนี้ นี่เขาเรียกก็เหมือนมาม่าแหละ แต่ว่าจะเป็นเกาหลีเขาจะเรียกว่าราเมงนะคะ ราเมง อันนี้ก็จะเป็นซองของมันนะคะ แบบนี้นะคะ
แม่
ที่เราจะแจกที่เราแจกกันในคลิปที่แล้วนะคะ
เริ่มทำหรือยัง
เดี๋ยวค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเครื่องปรุงนะคะเราก็จะค่ะ
แม่คะ อันนี้จะช้อนคนไข่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ตอกไข่ก่อนใช่ไหมสองฟองอ้าวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ
ตักเลย
น้องจ๊ะจ๋าบอกว่าแม่จะจะตอกเองเอาเลยค่ะ ตอกเองเลย งั้นแหละ ไหนดูซินี่ไข่สองฟองนะคะ
อุ้ยน่าเกลียด
เอาแล้วหลังจากนั้นเราจะทำไข่เจียวเราต้องทำยังไงต่อคะ อ่า ต้องคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ
ดูสิ
แรงๆค่ะ
มาสลามเลยเนี่ย
มันสลามเหรอสลามไข่เหรอคะ <laughs> อ่าอย่างดูซิ
หนูทำกับข้าวเองเป็นแล้วไม่สอน
อ่าใช่แล้วทำแล้วอ่ะ เอาแรงๆเลยนะ ไปเรื่อยๆนะคะ มันจะได้ฟูๆอร่อย
เป็นคนฟอ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไข่เจียวราเมงหน้าตามันจะเป็นยังไงใช่ไหม เอาอีกค่ะ งั้นแหละ แล้วก็จ๊ะจ๋าก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะลูก <coughs> นั่นแหละฉีกซองแล้วก็เทไป เอาเครื่องปรุงหมดเลยไหม รสรสมันเอาเอาทั้งหมดเลยก็ได้รสมันจะได้เข้มข้นเผ็ดๆหน่อย เอาเทฉีกซองเลยค่ะลูก เอาหมดแล้วยังคะเครื่องปรุง เอาให้หมดเลยจะได้เผ็ดเผ็ด เอาค่ะเอาตกลงไปอ่ะไม่เป็นไรเอาวางตรงโน้น ค่ะน้องจ๊ะจ๋าก็คนให้เข้ากันเลยดูสิคะหลังจากที่เราเติมเครื่องปรุงไปค่ะสีมันน่ากลัวมากเลย
ไม่เปลี่ยนอ่ะ
เอ๊ะนี่คุณแม่เราทำอะไร ไม่ต้องคนให้มันเข้ากันนะ
ดูเส้นมันร้อน
อาจจะจ๋าต่อเลยจ๊ะจ๋าจะทำไหม อ้าว คุณแม่ก็จะไม่ใส่อะไรเพิ่มแล้วนะคะเพราะว่ารสชาติมันก็คงจะเข้มข้นอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเจียวไข่กันในห้องครัวเลยนะอ้าวหลังจากนั้น เอาละค่ะน้องจ๊ะจ๋า ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่เส้นอ่าใส่เส้นแล้วก็เราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะว่าหน้าตาของไข่เจียวราเมงรสต้มยำนะคะจะเป็นยังไงแล้วรสชาติจะเป็นยังไงน้องจ๊ะจ๋าจะกินได้ หรือเปล่านะ
ไปนั่งกินกินก่อนนะ
อ่า ใส่ไข่เจียวไปนะคะ ตอนนี้กลับด้านแล้วค่ะ ไข่ฟูมากเลยนะ สีแดงเลย ค่ะตอนนี้ มาอะไรนะไข่เจียวอะไรนะจ๊ะจ๋า ไข่เจียวราเมงเกาหลีรสต้มยำนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วไหนขอดูหน้าตาหน่อย
เมื่อกี้
หน้าตาตาเป็นแบบนี้นะคะสีจะเข้มๆหน่อย เอาละค่ะ วันนี้นะคะมีแขกรับเชิญค่ะ พี่ภูมินะคะ ช่องของแม่จอยกับ พี่เจสซี่นะคะก็มาชิมด้วยนะให้กุ๊กมือหนึ่งมาชิมหน่อยซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงรสชาติมันจะเป็นยังไงกินได้หรือเปล่านะ แล้วเด็กน้อยของเราจะกินได้ไหมเอาละค่ะ ทั้งสองคนลองชิมเลย อร่อยไหมคะจ๊ะจ๋า เอ้าแสดงว่าไม่เผ็ดสิใช่ไหม ไม่เผ็ด ปกติจ๊ะจ๋าจะกินเผ็ดไม่ได้นะคะ
น้ำไม่กินได้ไหม
ได้ค่ะ <laughs> กินได้ จ๊ะจ๋ากินได้แต่จ๊ะจ๋าบอกน้ำกินได้ไหม อร่อยไหมจ๊ะจ๋า จ๋าอร่อยไหมคะ รสชาติมันเหมือนยังไง พี่ภูมิรสชาติเป็นยังไง
นุ่มๆครับไอ้เส้นมีเส้นนุ่มๆก็
นุ่มๆเส้นนุ่มแล้วเหมือนไข่เจียวไหม
เหมือนอยู่ครับ
เหมือนไข่เจียวใช่ไหม จ๊ะจ๋าว่าไงมั่ง อร่อยไหมคะ อร่อยแล้วกินหมดไหมเนี่ย กินไหม กินหมดไหมคะ <laughs> เอาชิมต่อหรือเปล่าจ๊ะจ๋าจะชิมต่อเปล่า ไม่ชิมแล้ว เอาละวันนี้ไข่เจียว
แม่ลองชิมไหม
ราเมงของเราแม่แอบชิมไปแล้วอร่อยมากเลยอะ รสชาติมันไม่เผ็ดมากนะแต่มันอร่อย เอาละค่ะ
กระต๊อ
น้องจ๊ะจ๋า พี่ภูมิและแม่จิ๊บขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เมนูเมนูนี้ทานได้ค่ะ เอาละค่ะน้องจ๊ะจ๋า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ